ไข่กระทะร้อนราดพริกรสจัด คนชอบเผ็ดๆอย่างไอซ์เนี่ยต้องชอบแน่ๆ
เฮ้ วันเนี้ยนุชจะเซอร์ไพรส์อะไรเรานะ ไม่ต้องเซอร์ไพรส์หรอกจ้า
ก็มาเซอร์ไพรส์แกไง แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอเซอร์ไพรส์กลับจากน้องสาว ที่พาผู้ชายมาอยู่บ้านด้วยแบบนี้ นี่มาจากบ้านนอก แล้วก็จะแต่งงาน มาอยู่บ้านน้องสาวฉันเพื่อเกาะน้องสาวฉันกินเนี่ยนะ คนแบบเนี้ยนะ ที่แกจะฝากชีวิตไว้ พี่ว่าไม่น่ารอด
เรียบร้อย เรียบร้อย ของขวัญวันวาเลนไทน์ของไอซ์ไข่กระทะร้อนราดพริกรสจัด คนชอบเผ็ดๆอย่างไอซ์เนี่ยต้องชอบแน่ๆ ดีนะ ที่วันนี้ลูกค้าน้อยเลยมีเวลาทำให้ เฮ้ย ฮัลโหล นุชปิดร้านแล้วนะ วันนี้ไอรีบกลับบ้านนะ นุชมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ไอด้วย เดี๋ยวอีกสักพักนุชก็กลับแล้ว โอเคจ้า หืม น่ากินจังเลย
เฮ้ วันเนี้ยนุชจะเซอร์ไพรส์อะไรเรานะ บ้านก็ไม่ได้ล็อกซะด้วย สงสัยกลับมาแล้วล่ะ หรือว่าจะแอบแต่งตัวมาเซอร์ไพรส์เราในวันวาเลนไทน์ แฟนเราเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นุชจ๋าไอซ์กลับมาแล้วจ้า วันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไอซ์เหรอ แต่ปกติไม่ต้องเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ ไอซ์ก็รักนุชอยู่แล้วนะ นี่แค่ไอซ์อ่ะได้ตื่นเช้ามาเจอนุชทุกวันเนี่ย แค่เนี้ยไอซ์ก็มีความสุขอยู่แล้ว ไม่ต้องเซอร์ไพรส์หรอกจ้า
รักน้องสาวฉันมากขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่แอน ทำไม พี่แอนจะมาหานุชทำไมไม่บอกนุชก่อนล่ะ นุชจะได้ทำอาหารให้กิน
ก็มาเซอร์ไพรส์แกไง แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอเซอร์ไพรส์กลับจากน้องสาว ที่พาผู้ชายมาอยู่บ้านด้วยแบบนี้
พี่แอนครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมย้ายมาอยู่บ้านนุชแบบนี้ ผมเพิ่งมาขายผลไม้ที่กรุงเทพ นุชก็เลยให้ผมย้ายมาอยู่ด้วย เพื่อจะได้ประหยัดเก็บเงินไว้แต่งงานไงครับ
อ๋อ นี่มาจากบ้านนอก แล้วก็จะแต่งงาน มาอยู่บ้านน้องสาวฉันเพื่อเกาะน้องสาวฉันกินเนี่ยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับพี่แอน
ไอเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะพี่แอน ทุกวันเนี้ย เขาขายผลไม้แล้วก็หาเงินเก่งด้วยนะคะ
หาเงินเก่ง แต่มาอยู่บ้านผู้หญิงแบบนี้เหรอ คนแบบนี้นะที่แกจะฝากชีวิตไว้ พี่ว่า ไม่น่ารอด
แต่ผมรักนุช แล้วก็จริงใจกับนุชจริงๆนะครับ
คำพูดอ่ะใครๆก็พูดได้ ไม่รู้แหละ เลิกกับน้องสาวฉันซะ แล้วแกก็เก็บข้าวของของแกออกจากบ้านน้องสาวฉันเดี๋ยวนี้ เพราะยังไงฉันก็ไม่มีทางเอาคนแบบแกเนี่ยเป็นน้องเขยแน่นอน
เราจะทำไงดีไอ้
ไม่เป็นไรนะนุช ไอซ์จะทำทุกทางเพื่อให้พี่แอนยอมรับในตัวไอซ์ให้ได้ ไอซ์จะไม่มีวันเลิกกับนุชเด็ดขาด นุชไม่ต้องกลัวนะ
นุชก็ไม่มีทางเลิกกับไอซ์เหมือนกัน ขอบคุณนะไอซ์ที่ซิ่งมาส่งอ่ะไม่งั้นนุชมาเปิดร้านไม่ทันแน่
อะไรที่ช่วยนุชได้ ไอทำให้ได้หมดแหละ เว้นแต่ดาวกับเดือนเท่านั้นแหละที่ถ้านุชขอแล้วไออาจจะให้ไม่ได้น่ะ
ๆหืมแฟนใครเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
บอกว่ารวบผม ทำ
ตกลงแกไม่เลิกตามที่พี่สั่งใช่ไหม
พี่แอน
สวัสดีครับพี่แอน
ไม่ต้องมาสวัสดีฉัน ฉันไม่เคยรู้จักพวกบ้านนอกแบบแก
พี่แอนคะเราพูดกันดีๆก็ได้เนี่ยคะไม่เห็นต้องใช้คำพูดดูถูกไอซ์ขนาดนี้เลยอะ
ตอบฉันมาคำเดียว ว่าแกจะไม่เลิกกับไอ้บ้านนอกนี่ใช่ไหม
ไม่เลิกค่ะยังไงนุชก็ไม่ยอมเลิก
ผมก็ไม่เลิกครับ ผมรักนุช ผมจะทำให้พี่แอนดูว่าผมดูแลนุชได้
ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่จะจัดการแกด้วยวิธีของพี่เอง
พี่แอนพี่จะทำอะไรอ่ะ นี่พี่แอนคะนี่มันอะไรกันคะพี่แอน
ในเมื่อฉันเป็นคนเปิดร้านนี้ให้แก แต่ถ้าเกิดว่าแกไม่เลิกกับไอ้บ้านนอกนี่เนี่ย ฉันก็จะปิดร้านนี้ซะ
แต่พี่แอนไม่มีสิทธิ์มาทำกับนุชแบบนี้นะคะ
ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ถ้าเกิดว่าแกเนี่ยยังไม่เลิกกับไอ้บ้านนอกนี่ วันหนึ่งถ้าแกไม่เหลืออะไรเลย แกคอยดูก็แล้วกัน มันต้องทิ้งแกแน่นอนเพราะว่าแกไม่มีเงินไง
ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยอะ ทำไมพี่แอนถึงไม่เข้าใจอะไรเลยอะ
นุช มองหน้าไอ้หน่อยสิ นุช นุชยังเชื่อมั่นในตัวไอซ์อยู่ไหม นุชยังอยากรักไอซ์อยู่หรือเปล่า
อยากสิ นุชไม่เคยคิดอยากจะเลิกกับไอซ์เลยนะ แต่ในสถานการณ์แบบเนี้ย นุชไม่รู้ว่านุชจะทำยังไงแล้วอะ ร้านอาหารก็เป็นความฝันของนุช ส่วนไอซ์ ก็คือความรักของนุช นุชไม่รู้จะเลือกอะไร หรือควรทำยังไงแล้วอะ
นุช นุชไม่ต้องเลือกอะไรเลย เดี๋ยวไอซ์จัดการให้เอง
ไอซ์จะทำอะไรหรอ ปิดตาแบบนี้ ไอซ์จะเซอร์ไพรส์อะไรหรอ
อาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่นะแต่ไอใช้เงินเก็บของไอทั้งหมดเพื่อนุชเลยนะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
3 2 1 นุชไม่ชอบเหรอ ไอขอโทษนะ ไอตั้งใจทำแล้วอะแต่มันได้แค่นี้จริงๆ ไอแค่คิดว่าถ้านุชมีร้านน่ะ นุชก็จะมีความสุข แต่ไอ
ขอบคุณมากนะไอซ์ ขอบคุณที่ทำเพื่อนุชขนาดนี้นะ นุชดีใจมากเลย
<laughs> พอดีว่า งบมันหมดน่ะ ผลไม้ขายไม่ค่อยดีก็เลยทำได้เท่านี้น่ะ
โอ้ยแค่นี้ก็ดีมากแล้ว
<laughs> งั้น ขายที่นี่ไปก่อนนะพอไอมีเงินเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยขยายให้มันดีขึ้น <laughs> โอ้
คิดว่าทำแค่นี้แล้วจะคบกันต่อได้งั้นเหรอ คิดตื้นไปหรือเปล่านายไอซ์
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมร้านเราถึงเป็นแบบนี้อะไอซ์ พังหมดเลยอะไอซ์ ทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรนะนุช ของมันพังอ่ะ เราก็ยังซ่อมได้ ไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันยังพอซ่อมได้นะนุช เราต้องสู้ไปด้วยกันนะ
วันนี้พี่แอนก็สั่งคนมาล็อกบ้านของเรา เราจะไปอยู่กันที่ไหนอะไอซ์ เราสองคนจะไปกันรอดไหมอะ
นุช ไอเคยบอกนุชแล้ว ว่าไอจะดูแลนุชให้ดีที่สุด ไอยังพอมีเงินเก็บอยู่ วันนี้ เราไปหาห้องเช่าพักกันก่อนนะ นุช
ไอ้
นี่ ไอหาเงินมาได้แล้วนะ ทีเนี้ยเราก็เปิดร้านกันต่อได้แล้ว
แล้ว นายไปโดนอะไรมา
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกเมื่อกี้ไอสะดุดล้มนิดหน่อยน่ะ ไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวหนูทำแผลให้นะ
เดี๋ยว ไอ้ ถ้านายรักน้องสาวฉันจริงอะ ทำไมต้องโกหกน้องสาวฉันด้วยล่ะ
นี่พี่แอนมาที่นี่ทำไมคะ พี่ต้องการอะไรอีกอ่ะ
อืม พี่เอากุญแจบ้านกับกุญแจร้านมาคืนให้อ่ะ
ทำไมพี่แอนถึงเอามาคืนล่ะคะ
เพราะว่าฉันยอมใจนายบ้านนอกนี่แล้วไง อืม
พี่แอนหมายความว่ายังไงคะ
เฮ้ย นั่นมันไอ้นี่ แล้วมีเรื่องอะไรกับดีมรุ่นน้องของเราอ่ะ
คุณดีมครับ คุณดีมจะต่อยผมกี่ครั้งก็ได้นะครับแต่ผมขอแล้วครับ คุณดีมให้ผมยืมเงินอีกนะครับ
<laughs> ไอ้ ฉันนี่นับถือใจแกจริงเลยว่ะ ครั้งก่อนที่แกยืมไปแกก็ยังไม่คืน แต่เนี้ยแกก็มายืมใหม่อีก ฉันไม่ได้ใจดีขนาดนั้นหรอกนะเว้ยไอ้ ของเก่าอ่ะคืนมาให้หมด
คุณดีมครับ แต่มันจำเป็นจริงๆนะครับ ผมจะเอาเงินไปเปิดร้านอาหารให้แฟนนะครับ ผมขอเถอะนะครับ
นี่ฉันไม่ใช่มูลนิธิที่มาช่วยเหลือแกนะเว้ยไอ้
สร้อยพระเส้นนี้ เป็นสมบัติชิ้นเดียวของผม ที่พ่อกับแม่ของผมให้ไว้ก่อนเสียไป ผมขอมาจำไว้ก่อนนะครับ คุณดีมให้ผมยืมเงินเถอะนะครับผมขอร้องเลยครับ
ของดีนี่หว่า ก็ได้ ฉันจะให้แกยืม แต่ถ้ารอบเนี้ยแกไม่คืนอ่ะ ฉันเอาแกตายแน่
ขอบคุณครับคุณดิม
อืม ดีมอ่ะเป็นรุ่นน้องที่ฉันรู้จัก ส่วนหนี้ของนายอ่ะฉันใช้ให้หมดแล้วนะ พระของนายเอาคืนไป
ขอบคุณครับพี่แอน
ไม่เป็นไรหรอก จะมีผู้ชายสักกี่คนในชีวิต ที่ยอมเจ็บตัวได้ขนาดนี้เพื่อคนที่ตัวเองรัก ตอนที่น้องสาวฉันไม่เหลืออะไรเนี่ย นายก็ยังอยู่กับน้องสาวฉัน ฉันคงต้องมองนายใหม่แล้วแหละนายไอซ์
ขอบคุณนะครับพี่แอน ที่ให้โอกาสผม ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะทำให้ดีที่สุด เพราะว่าผม รักนุชจริงๆครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่แอนที่เข้าใจเราสองคนน่ะ
ทีแรกอ่ะ พี่ยึดติดฐานะทางสังคมแล้วก็เงินทองมากเกินไป จนลืมไปว่าหัวใจของคนเราเนี่ยก็สำคัญ อีกอย่างผู้ชายที่รักผู้หญิงมากกว่าศักดิ์ศรีของตัวเองเนี่ย พี่ก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ขอบใจมากนะไอซ์ที่ทำเพื่อน้องสาวพี่ขนาดนี้ พี่ฝากนุชด้วยนะ แต่อย่าลืมล่ะ ว่าพี่คอยจับตาดูเราสองคนอยู่นะ อย่าสบายใจไปล่ะ
รับทราบครับ
ขอบคุณนะคะพี่แอน
แหวนสวยถูกใจไหม
สวยสิ ถูกใจมากเลย ขอบคุณไอซ์ ที่ตั้งใจขายผลไม้ จนกลายเป็นเจ้าใหญ่ ที่ส่งออกผลไม้ระดับประเทศ แล้วก็มีเงินมาขอนุช
ก็เพราะว่าได้พี่แอนด้วยแหละ มันถึงสำเร็จน่ะ อีกอย่าง ไอซ์ยอมทำทุกอย่างได้ เพื่อให้นุชมีความสุข ถึงไอซ์จะไม่ได้เรียนจบสูงมา มาจากบ้านนอก มีอาชีพเป็นแค่พ่อค้า ไม่มีอะไรเทียบได้กับน้องสาวเศรษฐีอย่างนุช แต่ไอซ์จะสร้างบันไดขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อปีนขึ้นไปหานุชจนได้
นุชเลือกคนไม่ผิดเลยจริงๆ
แต่งงานกันมาสักพักแล้ว อยากมีไอตัวน้อยบ้างหรือยังครับ คุณหนู
ทำไม
เรามามีหลานให้พี่แอนกันดีกว่าเนอะ
บ้า พูดอะไรปล่อยเลย
ไป
เฮ้ย ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับละครสั้นสนุกสนุกจากพวกเรา แต่วันนี้นุ้มมีคำถามมาถามทุกคนค่ะคำถามมีอยู่ว่า
คำถามมีอยู่ว่า
พี่แอนยอมรับอะไรในตัวไอซ์ถึงให้นุชกับไอซ์คบกัน
ตอบได้หรือเปล่าครับ ถ้าตอบได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับ และก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับคำถามมีอยู่ว่าไอเอาอะไรไปจำนำให้กับดีมครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย
สำหรับวันนี้ไอกับนุชขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ติ๊ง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 กดเยอะๆเลยนะครับ